โหล่ะ ฮัลโหล
ล้อมหัวหอมมะเขือยาวขนาดย่อมน้ำพริกเผา ซอสมะเขือเทศเครื่องแกงตาลุงเบน เอดิวโซเวียสไส้อั่วสวีเดน
ดูแล ยามา
หั่นหัวหอมให้เละเป็นขี้ที่สุดเท่าที่จะทำได้
จะหลุด
นี่มันดูดีเกินไปต้องนี่เลย เนดิวโซเวียสไส้อั่วสวีเดนโดซิเดียดูซินาดูซิงาดูซิทุเรศนะของคนกับผี มันจงหั่นให้ได้รูปที่สุดบางที่สุดและช้าที่สุดใจเย็นที่สุด
ไอ้ไงสัตว์แกไปนี่ กินเข้าไปก็ต้องขี้อย่างเงี้ย อย่าลืมพอส สองมือเลย โนโฮ เฮ้ยในน่ะ น่าเยอะนะ
เ
เนี่ยมา น้ำอะไรอ่ะ เปิดไฟร้อนมันจะกระทำให้
ใส่เนยลงไปในกระทะจากนั้น
ใส่ไส้อั่ว
มาอย่างดี
ทุกครั้งให้กัน แล้วในอันนี้หัวหอน อีเป็ด
แน่นะก็เจอกันแน่
เชฟหมีอ่ะแล้วก็บ้ามันเด็ด
ว่าเรากูสนมอกน้ำกูเสียงเอาละ เอาละไม่ต้องให้สุกมากของมันสุกอยู่แล้ว
เจมส์บ้าเป็นบ้ากระทะ ดีเอ็นแล้วมันนักเกี่ยวว่าปุ๊บยาปนอสมูเนียส
เงินวัดนะ เราก็ตั้งเตาเหมือนเดิม
ใส่นมสดลงไปคลุกเข้าให้กันให้มันเละเป็นขี้ เมา
ที่
แค่ทำ เอยเยี่ยมน
เห็นผมว่าเมนูของผมเนี่ย
ำมันไม่เยะ มาจากโถส้วม มาน้องเจ๊ยับ
น้องมันหายผมจะทำอะไรบางอย่างกับหม้อนี่
ไปใจจะหอน้ำ
ตามพิศ
เม็ดมาหลอดเนี่ย
อี
เฮ้ยแม็กไม่มี
เพื่อยามนะไม่มีหนก
เจอล้อมหมอ ว้า
ผมมาหน่อย เดี๋ยวน้ำ
หุงข้าว
หุง
สองหม้อเลย
วันนี้มีเพื่อนมาเยอะ แดก
วันนี้เต็มที่เลย อุ้ยสองละ10
กล่องละ10 บาท โอ้กูสัตว์ เดี๋ยวเราคือมีก็มาไว้อย่างอะไรก็จะสดฮะ โอ้เก็บมัน น้ำพริกเผา อ่ะจกใส่อย่างนี้ละเพิ่งไปเยี่ยวมาเมื่อกี้เปื้อนมือกูหมดเลย ข้าวสุกพอ
แล้วเราห้าหน่อย แล้วเราห้าหน่อย
โอ้ยตุสนาเอ็นอะไรนะตาหนูนาบามนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้อะไรตัวสีเนิมน้ำไม่มาเมื่อมาไว้ก็ต้องแล้วปักแดดเอลิเนิมเอลแล้วบามเบอร์สลอดเฮโนกุสา ข้าวสุกพอดีพร้อมเสิร์ฟมาเอาไปเลยเละเหมือนขี้เลยแดกเข้าไปแล้วก็ต้องขี้ออกมาเหมือนเดิมแหละทำให้มันเหมือนขี้ที่สุดนี่แหละกินง่ายดี อาหารหมาบ้านกูก็หน้าตาอย่างนี้แหละนี่จานสุดท้ายของกู โอ้ ทำจนเสร็จกูลืมใส่มะเขือยาวปะโถ
ติดแล้ว เยอะเยอะ อร่อยจังเลย
จริงเลย
ปวดเย็ด
เฮ้ยเอาเราไอ้เสียลูกแบบแหงแกดิ่งลูกปั๊ม
อะไรอยู่เต็นอยู่เว้ย ดูอย่างเงี้ยปะคาปัน โอดโอดโอด
ไปเสียว
ฮะค่ะ
โอ้แซ่บครับ
โด ที่เป็นโดโด รับประทานเข้าไปอย่าหยุด
แดกเข้าไปอย่าหยุด ถ้าจะให้วิจารณ์ตรงๆ
เลยโอ้ยแดกตัวเหี้ยเลย
กูเสียเวลาทั้งวันเพื่อทำอาหารสุดยอดเพื่อให้มึงแดก มาพูดอย่างนี้ได้ไงไหนพูดใหม่สิอร่อยไหม
เออรอบแล้ว เออดูนี่เสียอะไรมันเยอะมันซุปได้ก่อนไม่ได้อร่อยที่หลุดเลย
งั้นเหรออันนี้เลย
ปัง ตายต่อไหน